วันนี้เราจะอธิบายปัญหานะครับ เรื่องเดียว combo หมดเลยนะครับ <laughs> อ่ะมาแตะที่ 3 ขีดบนนะครับ ผมมาหน้าจอนะครับ เข้ามาที่โปรไฟล์ก่อนครับ กดนะครับ ขวามือนะครับ เราจะเห็นที่ 3 ขีดบน กดเลยนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับ ให้กดคำว่าศูนย์ Creator นะครับ ใครที่นะครับยอดวิวครบยอดติดตามครบแล้ว 1,000 ท่านเปิดร้าน Creator นะครับ นะ เลือกร้าน เลือกร้านแล้วก็ จะ เข้ามาทำ เนื่องจากผิดกฎผิดระเบียบอะไรเงี้ยนะครับ อยาก เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกคะแนนนะครับ ถูกลดคะแนนแล้วก็ถูกปิดกั้นนะครับ อะไรต่างๆที่เราจะได้รับนะครับ กดคลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้ศูนย์ Creator ครับก็จะมาพบหน้าต่างนี้นะฮะพอพบหน้าต่างนี้ให้เลื่อนลงมา ปัดหน้าจอขึ้นนะครับ ปัดหน้าจอขึ้นนะครับ เมื่อปัดหน้าจอขึ้นแล้วนะครับ ให้เลือกคำว่านะครับ TikTok Shop สำหรับ Creator นะครับ จะมีรูปไอคอนตะกร้าอยู่นะครับ ตามลูกศรสีม่วงเลย กดแตะหนึ่งทีคลิกหนึ่งทีหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นรูปเป็นถุงนะครับ คอมมิชชั่นนะครับ บางท่านนะครับ จะเห็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บางท่านก็จะเห็นเป็นหน้าจอเป็นภาษาไทยนะครับ นะฮะ ถ้าจะให้ดีก็ปรับตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับ หรือแล้วแต่ถนัดนะครับ เขาจะเรียกว่าถุงเงินค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วเราให้ ปัด กดตรงนี้ดูก็ได้นะครับ เพื่อศึกษาก่อนนะครับ ให้ ปัด หน้าจอนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอนะครับ ออกไปทางซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเราจะพบหน้าต่างใหม่นะครับ ที่ซ่อนอยู่หลายท่านไม่รู้นะครับ มือใหม่นะครับ จะไม่รู้เลย ผมเองก็ไม่รู้นะครับนะถ้าไม่ปัดโดยบังเอิญ <laughs> นะครับ เมื่อปัดแล้วเราจะเห็นหน้าต่างนะครับนะที่หลายคนไม่เคยรู้นะครับ ก็จะทำให้เรารู้อ๋อมันมีอะไรซ่อนอยู่นะครับนะครับ นอกจาก กดกระดิ่งรับข้อความแล้วจะมีข้อความสีแดงๆนี่จะมีข้อความข้างบนนี่คือการแจ้งเตือนทุกอย่างนะครับ ว่าเรามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เป็นการอัปเดต นะครับอย่าตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจนะครับ ให้กดไปรูปหมวกก่อนนะครับ ตรงลูกศรสีม่วงนะครับ ชี้นะครับ เป็นหมวกบัณฑิตนะครับAcademy นะคือการเรียนรู้นะครับ คู่มือนะครับ ทั้งเป็น คู่มือนี้ก็คือจะเป็นคู่มือของผู้ขายแล้วก็ creator นะครับ ดูได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นไหมครับเพราะเราก็จะมาเจอหน้าต่างนี้แล้วก็ คู่มือต่างๆนะครับ แต่ละคู่มือถ้าเราตรงนี้เราก็เรียนรู้ได้นะครับนะฮะ นะครับ แต่ จะรวมหมวดเลยนะครับ รวมหมวดเลยนะครับ แต่ให้เลือกนะครับ สำหรับปัญหา creator นะครับ มือใหม่นะครับ ก็ให้เลือกตรงที่สำหรับ creator เขียนไว้สำหรับ creator นะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ให้กดคลิกหนึ่งครั้งจะมีลูกศรสีแดงนะครับ สังเกตแล้วก็ให้เรากดลงเลื่อนมาดูนะครับ ส่วนนะครับปัญหาของผู้ขายนะครับ ตั้งร้านยังไงจะเปิดยังไงนะครับ คู่มือจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีปัญหา ก็จะศึกษาได้นะครับสำหรับคู่มือการเปิดร้าน ก็ให้ศึกษาไปทีละ ตัวนะทีละปัญหานะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ แล้วอธิบายนะครับ ก็คือ คุณจะเห็นหน้าต่างเป็นอย่างนี้นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เมื่อกดเข้าไปแล้ว นะครับ สำหรับผู้ขายครับ หน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วพอถึงหน้าต่างเนี้ยนะสำหรับ creator หรือผู้ขายนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะ ให้กดตรงลูกศรตรงสีม่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว V อ่ะ V นะครับมันจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ เมื่อกดมานะครับ ให้เราเลือกตรงที่ว่าศูนย์ ช่วยเหลือนะครับ จะมีหมวดอยู่ 2 หมวดนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างนะครับ การที่เราเห็นตัวเลขในแต่ละหมวดนะครับ ที่บรรทัดจากบนลงล่างนะครับ นั่นคือ ตัวเลขที่ 1 2 3 4 อย่าตกใจนะครับคืออะไรนะครับ นั่นคือสารบัญข้อความนะครับ ว่ามันจะมีเนื้อหาอยู่กี่เนื้อหานะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ 2 เนื้อหานะครับ 2 เนื้อหานี้นะครับ ให้เราเลือกทีละ เข้าไปทีละ1เนื้อหานะครับ เนื้อหาแรกนะครับ จะมีอยู่แค่ 2 บทนะครับ แล้วก็ เนื้อหาที่2นะครับ ก็จะมีกฎคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็ การตรวจคำสั่งซื้อนะครับ กดเข้าไปดูทีละรายการนะครับ แล้วก็เลื่อนลงจะมีหน้าต่างใหม่นะครับ กด นะครับ แล้วสุดท้ายก็จะมีหน้าต่างนะครับ คอมมิชชั่นนะครับ ใครหาค่าคอมมิชชั่นไม่เจอนะครับ จะอยู่ตรงไหนนะครับ เห็นไหมจะเป็นรูปถุงนะครับ หน้าจอ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วอะไรที่เป็นจุดสีแดงนี่คือการเรียนรู้ใหม่นะครับ คือเรายังไม่ได้ทำนะครับ ให้ศึกษาทีละขั้นตอนนะครับ ไปทีละเรื่องเพราะว่ามันเยอะมาก ผมก็ไม่อาจสามารถอธิบายทีเดียวเนื้อหาให้จบได้นอกจากตัวท่านเองนะครับ นี่ก็คือสารบัญความรู้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อหาเขามีให้อยู่แล้วนะครับ นะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็กดซูมขยายได้นะครับ สำหรับสารบัญข้อมูลนะครับ ก็จะมีวิธีสาธิต อ่านให้เข้าใจ ตีความให้แตกนะครับ ตีโจทย์ให้แตกนะครับ เพราะว่าจอเขาเล็กมาก เราต้องแตะเรากดขยาย หรือไม่งั้นก็ Copy แล้วก็ขยายเอามาอ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกศรที่เราควรอ่านเลยนะครับ มันจะมีสีหน้าตา อันนี้ยังอยู่หน้าตาของCreator นะครับ แล้วส่วนผู้ขายก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องงงนะครับ เวลาเปลี่ยนเวลาหน้ากดเข้าไปแล้วหน้าต่างมันจะเปลี่ยนแล้วก็เลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงอย่างเลื่อน ปัดขึ้นนะปัดขึ้นนะครับ การปัดขึ้นคือ ข้อมูลจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะตรงนี้ก็จะมีนะครับ กฎของ Creator นะครับ ก็จะมีการละเมิดนะครับ มันจะมี 3 หัวข้อ อันนี้ผมขยายมาให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูนะครับ อันนี้หมวดที่ 1 นะครับ ย้อนกลับมาดูนะครับ มันจะเป็น 3 หมวดนะครับนะ ถ้าเราแตะไปหน้าคือเราอ่านไม่ชัดนะครับ แตะหน้าจอ1ครั้งนะครับ แล้วก็ขยายได้นะครับ ขยายได้นะครับ แตะไปตรงกลางรูปนะครับ อันนี้หมวดที่2นะครับ นะครับ เนื้อหานะครับ คู่มือนะครับ อันนี้จะหมวดที่3นะครับ สำหรับรีวิวตะกร้านะครับ ก็จะมีรูปภาพข้างในให้ดู แต่คือผมไม่อยาก เอาเนื้อหาออกมาเผยแพร่นะครับ เพราะต้องบังไว้นะครับ อาจจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ก็ได้ <laughs> นะครับ นะ การที่จะละเมิดนี่เราต้องปิดไว้นะครับ เพราะว่า คือไม่ให้ดูแบบสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าสมบูรณ์แบบนี้ก็คือ ไปก๊อปเขาเลยนะครับลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับ แล้วก็ แปะไว้บังให้เกียรติเขานิดนึงนะครับ อันนี้เนื้อหานะครับมันก็กดข้อที่3อย่างเงี้ยเป็นการละเมิด อันนี้ก็คือข้อมูลลับๆ แต่ว่าสำหรับ เป็น ก็ไม่เชิงความลับหรอกครับ ก็คือเป็นการที่ว่า ช่วยให้เรานะครับเข้าถึง แล้วก็เข้า สามารถแบบผิดน้อยลงนะครับ ผิดน้อยลง ทำงานได้ถูกต้องนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์นะครับ เรา โอกาสของเราเยอะนะครับ เราต้องรักษาสิทธิ์ไว้ อย่าให้กฎพวกนี้มาตัดสิทธิ์เราได้นะครับ ไม่งั้นผลประโยชน์ตกที่ใครอะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ผลประโยชน์จะไม่ตกที่เรานะ ตกคนอื่น <laughs> อย่าเสียสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ในเมื่อทำแล้วก็รักษาสิทธิ์ไว้ ขอบคุณครับ